วันนี้
ฮิปฮิปครับฮิปฮิป
วันนี้หมึกดำ หมึกดำจะพามาฮิปที่ร้านอะไรนะ ร้านนี้ร้านอะไรนะ
อ่านไม่ออกเชเชียร่า
เชียร่า หมึกดำจะพามาฮิปที่เชียร่า วันนี้จะพามากินอะไรนะ วันนี้ท่านเจ้าของ
สวัสดีครับหมึกดำครับเมื่อก่อนอยู่กับมดดำครับ
หมึกดำ เมื่อก่อนเป็นแฟนมดดำ
ปากหมาอยู่หน้าทีวีครับเดี๋ยวนี้
ที่มาของร้านกับชื่อครับ
เดี๋ยวครับ ตอนนี้ผมจะจับโฟกัสไม่ได้อาจับได้แล้ว เอาอีกที
อามถามไหม
อ่ะที่ที่มายังไงครับร้านนี้
ร้านนี้มันมีสาขาที่อิตาลี เป็นของแฟนพี่ชื่อร้าน Chiara นี่แหละ แล้วเสร็จทีนี้ก็เลยมาเปิดที่กรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากกลับมาที่บ้านเกิดนี่แหละ
อยากอยากให้เอ่อ
ได้ลองอาหารอิตาเลียนสไตล์อิตาเลียนก็เลยมาเปิดที่ยโส
คนเมืองยศได้ซิม แล้วแล้วความหมายของของ
เคียร่า
เชียร่าใช่ครับ
แปลว่าสว่างแปลว่าโปร่งใสอะไรเงี้ย
แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า bright
Clear bright
clear อ๋อ clear ครับ clear ผมมีใครออกเสียงเลยว่ะ
อ่าแล้วแล้วอาหารที่ ที่
ที่ทำ
อลังการเนี่ยครับ อยู่บนโต๊ะเนี่ย เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นทาโก้
เดี๋ยวนะครับ
ทาโก้เนื้อ
ทาโก้แต่ว่าโฟกัสผมช้านิดนึงอ่าโอเคครับ ทาโก้เนื้อ
ใช่ ส่วนอันนี้เป็นตอร์ติลัส
นี่แหละครับ
ไก่
อันนี้แหละครับ อลังการมากจานเต็มโต๊ะเลย มีอะไรบ้างครับไอตอร์ติลัสเนี่ยฮะ
อันนี้ก็จะมีเป็นไก่ มีไก่ แล้วก็อันนี้เป็นถั่ว ถั่วแดงบด
ถั่วแดงบด
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซาลซ่า
มีไก่
ซาลซ่า
แล้วก็อันนี้เป็นซอสอะโวคาโด
ครับ ซอสอะโวคาโดที่เขียวๆนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บีบมะนาวใส่อะไรนะซาลซ่า
ใส่ซาลซ่าเลยค่ะ
อ่า แล้วเวลาทานทานไง
ทานก็เอาแป้งมาแล้วก็ห่อตรงกลาง เราจะม้วนก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ครับ ถ้าถ้าจัดมาแบบนี้หมายถึงซัดกันไอ้ดุ้นใหญ่ๆเนี่ยเลย
ใช่ค่ะก็
โอ้ย
ก็เอาอันนี้เทใส่ ตักใส่ตักใส่แล้วก็บีบมะนาวหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋อ โอเค งั้น งั้นจะเชิญพิธีกรหมึกดำ หมึกดำมาลองสาธิตวิธีการรับประทานหน่อย
ไม่ขอขอขอให้เทส ไม่ขอขอสาธิตวิธีการพับดีกว่า
ได้
ก่อนเลย
วิธีการพับต้องกลับไปดูข้างหลังไหมอ๋อแล้วพับพับจากชุดนี้เลยเหรอ
ครับอันนี้เลยครับลองดูครับอ่า
แกะได้ จริงๆแกะมาให้แล้ว
ขอชื่ออีกทีครับ
ตอร์ติลัสค่ะ
ตอติลัส อันนี้คือ
มันก็จะมีชีส อันนี้เป็นถั่วแดงบด
อันนี้ทำจาก
อันนี้เป็นมะเขือเทศพริกเขียวหอม แล้วก็ผักชี
หาได้ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
แล้วคนอิตาลีกินยังไงครับคนเม็กซิกันหาจากไหนครับ
อิตาลีมีมะนาวไหมครับ
มีค่ะ เป็นมะนาวสีเหลือง
อ๋อ
แล้ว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 
อะโวคาโด นำเข้าค่ะ
อันนี้เม็กซิกันนี่ลืม
อะโวคาโดนำเข้า
อันนี้เม็กซิกันใช่ค่ะนำเข้า
ไม่แล้วคนเม็กซิกันเม็กซิกันมีถั่วแดง
มีถั่วแดงบด
อะโวคาโด
ถ้าถั่วดำล่ะครับ
ถั่วดำจะขอพบกับมดดำครับ
แล้วก็
ผมหมึกดำครับผมไม่ใช่มดดำครับ
อ่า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 
แล้วก็ห่อ
อ่าครับ
มีก็มีสลัดแก้วมีชีส มอสซาเรลล่า
อ่าครับ ชีสมอสซาเรลล่าโอ้ยไม่อยากเอา
ครับครับที่ใส่พิซซ่า
ค่ะ ใช่ค่ะอันเดียวกันแล้วก็
ผม ตลาดเก่าครับ
มันก็จะมีเชดดาร์ชีส
ครับ
ผสมลงไปแล้วก็ตักอันนี้ใส่
ถามว่ากินแล้วจะอ้วนไหมครับ
ไม่อ้วนค่ะเพราะว่าแป้งอันนี้เป็นแป้งข้าวโพด
อ๋อ
อ๋อ
ทำจากข้าวโพด
นี่เลย
โอ้ยเสียงสนับสนุนเบอร์กดกดไลค์ครับกดไลค์
ถ้าถ้าจะมีกดหลายๆจึ้ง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 เลยนะ
ครับอ่ะทีนี้พับยังไงครับ
ห่อ พับคืนค่ะ
หลักการคือ
พับอย่างนี้ค่ะ
อ๋อพับข้างล่างมา
เหมือนแพมเพิร์สครับ
พับแพมเพิร์ส
เหมือนแป้ง
เหมือนเหมือนห่อให้ลูกใช่เลย
อ่าอ๋อโอเคแล้วก็ตักตักซอส
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียบเอาไว้
ไว้จริงๆไม่ต้องเสียบก็ได้แต่ว่า
เมนูนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ให้ลูกค้ากินใช่ไหมครับ
มีแต่ วี ไอ พี อย่างเราเท่านั้น
โอ้เมื่อ
โอเค
เพิ่งทำวันนี้
ไหร่ครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่จะได้กินครับ
วันนี้ เดี๋ยวเปิดตัวค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบพวกจานอะไรเงี้ย
โอ้
วันนี้มันจะต้องมีกล่อง
ก่อนอื่นแนะนำเจ้าของร้านก่อนครับลืมครับ
แนะนำเจ้าของร้านครับว่าไงครับ
เจ้าช่วยหมึกดำครับ
อ่านมาหมึกดำหมึกดำ
เอากล้องเอากล้องไปทางอื่นเลยครับ
<laughs> อ่าแนะนำเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เนี่ย ชื่อแล็กค่ะ
อ๋อพี่แล็กนะครับ
ค่ะ
พี่แล็ก
อ่าพี่แล็กนี่ก็คือเปิดร้าน ลูกค้าเต็มร้านตลอดเลยผ่านมาทีไร
บางวันก็เต็มค่ะ บางวันก็ไม่
<laughs> ก็ถ้ามีเมนูนี้ก็คงจะ เยี่ยมยอดไปเยอะเลยอ่าโอเค
แล้วก็ที่ร้าน
แล้ว
นะครับ
ยืนยันว่าอร่อย
แล้วแล้วแล้ว แล้วทำเป็นได้ไงไปเรียนหรือว่าแฟนสอนครับพี่
ไปเรียนค่ะ
ไปเรียนที่ไหนครับ
อ๋อ
ที่อิตาลีค่ะ
สถาบัน โอ้โหอิตาลีครับ
โอ้อิตาลีเลย
เมืองครับ
เมืองลูก้า
เออ
อยู่ใกล้ๆพิซซ่าลูก้า
อะไรนะครับ ลูก้าครับ มีลูกค้าแถวตลาดใหม่ฝากถามว่ามีคุกกี้ร้านอะไรนะครับ
อ๋อ
ร้านเคียร่าค่ะ
ไม่ใช่ครับ คุกกี้เอ่อ จากฝรั่งเศสอะครับ
อะไร
ที่วันนั้นลูกค้า
งงอะไร
ตอนวิไลมาถามอะครับ
อะไรเหรอ อะไร คุกกี้ร้านตอนวิไลค่ะอะไร
เอาที่ที่
ปลากระพง มากระพุง
ไอซีสีตรงเนี้ยอ่ะ
มากระพุง
อ๋อมีขายที่นี่
ค่ะ นำเข้าค่ะไม่ได้ทำเอง
อืม สั่งมานะครับใครสนใจอีกทีครับชื่อเลยนะครับ
มากันคุง
มากระพุง
อ๋อ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับหมึกดำวันนี้จะพาไปกินไอติมต่อ
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับไม่เอาครับ
<laughs> อ้าวโอเคอ่ะน้องครับน้อง
อันนี้นะครับอันนี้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 
ขออีกทีขออีกที อันอันแรก
ชื่อ
ทีรามิสุค่ะ
ชิรามิสุ
อะไรนะครับ
ทีรามิสุ
ทิ
ทีรา
ที
ชิรามิสุ
ทีรามิสุ
เป็นกาแฟใช่ไหม
รสชาติเหมือนกาแฟแต่ว่าเป็นเป็นขนมอิตาลี
เป็นขนมอิตาลีจ้า
ไปอยู่มากี่ปีแล้วครับอิตาลี
ไม่ได้อยู่ค่ะก็คือ พี่เขาสอนไว้
จ้า
อ๋ออยู่น้ำคำน้อยใช่ไหมครับ
แล้วก็
อ๋อรออ้าวซิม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 
เคยเป็น
แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวเอาเอาอันนั้นขึ้นมาครับ
เอาไปตักต่อไปได้นะ
เอาที่นี่ค่ะ
ทิ้งนี่ครับทิ้งนี่
ไม่ผมจะเก็บอมเก็บกลับบ้าน
อ่า
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
เมื่อกี้สุติมาวดีใช่ไหมอันนี้สุ
ครีมช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตธรรมดาใช่ไหม
ติมา
ค่ะ
อันไหนครับอันนี้เนยถั่วหรือเปล่า
อันนี้เป็นถั่วช็อกโกแลตค่ะ
ถั่วช็อกโกแลตครับ อันนี้แหละครับปลาผมกินครับ
หมดเป็นถังครับ
ขอของอีกแบงค์นึง
ผมลืมถ่าย ผมถ่ายหน้าคุณแทนก่อนแล้วกัน
ไม่ผมตักใหม่ครับ เฮียจะพกช้อนกลับบ้านทีละสามสิบอันเลยครับ
กระเป๋า
อร่อยหมดเลยครับผมผมตัดสินใจไม่ถูกผมเอาอันแรกครับเอาอันนี้ให้พี่
สุน้องสุ
ชิรามิสุครับ
สุครับน้องสุครับ
กาแฟ
จำชื่อหา
เอาอะไรไหมเอาอะไรไหม
ไม่ได้ครับ
อะไรชิสุนะ
จำชื่อหาอะไรไม่ได้เลยครับ
ชิสุชิสุอะไรนะ
ชิสุเนี่ยหมาครับ
ต้องกินพร้อมผลิตภัณฑ์ วายไฮเตอร์
ไม่ไม่อันนี้เก่าแล้ว
โอ้ยเก่าแล้วครับเอามาโชว์ทำไมล่ะครับเก่าแล้ว
เอาโชว์ไว้ว่าเก่าแล้วได้แล้วครับของผม ใครห้ามแย่งไม่ชัดเลยโฟกัสผมไม่ยอมอ่าโฟกัสแล้ว
ดูไหมคะ
อ้าวเจ๊เออะไร
เบเบ้อะไร
นี่ครับทีรามิสุอ่า
มีสตรอเบอรี่ค่ะไม่อ้วน อ๋อ
อ่า
เอาแบบเปรี้ยว
ถ้าชอบเปรี้ยวต้อง
อันนั้นอะไรครับ
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่
แต่ละอย่างไม่อ้วนสักอย่างครับถ้ากินทุกอย่างครับอ้วนครับ
ครีมช็อกโกแลต ครีมช็อกโกแลต ชิมดูไหมคะ
น่ากิน
อ้าวไอ้นี่เอาเอาแค่ชิมแล้วก็ไปเลย
อ่าเป็น
ขอเสียงครับอืม
อืม
อันนี้เป็น passion fruit ค่ะ อันอันไหนคะ hazelnut ค่ะ อันนี้อันนี้ passion fruit อันนี้
มีไอติมบูดูป่ะ
passion fruit เอา passion
แพ้ชัดสุดแปลภาษา เทนเทนเด็กมาดีเมื่อกี้เด็กออกเสียงว่า สุอะไรนะสุ
ทีรามิสุโอ้โห
ถามว่าไปอยู่อิตาลีมากี่ปี
คุณ
พี่เขาสอนมา ชีมาจาก
ตกลงคุณจะกินอะไรเนี่ยคุณไม่เลือกสักที
คำน้อยซิตี้
นี่แหละเอาที่ผมชิมนี่แหละ
โยเกิร์ต
อ่าสรุปว่าอร่อยใช่ไหมพอชิมอันไหนคำแรกก็ ก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเหมือนผมอะ
ไอ้มึงดำไม่หนีเลยเว้ย
ที่เข้ามาชิมได้
หมึกดำวิ่งหนีไปอีกแล้วครับ
ดำไข่อึ่งอยู่เลย
อ่าจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมกินไอติมก่อนนะครับ
แกล้งเฮีย แกล้งฮวงจุ้ยครับไม่ไม่ใช่คุดนะครับอันนั้นไม่ใช่คุด
อ้าวเมื่อกี้เดี๋ยวพี่หยิบมาให้ดูครับ
อันนี้เป็นอิตาเลียน
ครับตัว
homemade
ป๊อกก
เป็นบีจิดินี่
ทำที่นี่เอง
ทำที่นี่ค่ะแต่ว่ามีที่เดียวในอิตาลีเป็นกลิ่นอโรมาเป็นขนมเป็นคล้ายๆชิป
อ๋อครับ
ทำจากแป้งดูลัมแล้วก็มีผสมกลิ่นอโรมาทำให้สุขภาพแข็งแรงผ่อนคลาย
โอ้โหกินแล้วอโรมา
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับกินแล้วอโรมา
เชิญครับเชิญแล้วครับ ผ่อนคลายไงเบาๆคุณกินคุณต้อง
ขอแนะ
มันจะมีหลายรส
ฟังเพลงคลาสสิกด้วย
อ๋อทีนี้ทีนี้มีอะไรขายมั้งครับมีอะไรขายมั้งครับ
นิดนึง อ้าวหันกลับมา
แนะนำครับแนะนำ
แป้ง
ไดโนเสาร์ครับ
พุตตาซินี่ไข่ก็ซินี่
พุตตาซินี่ไข่
ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นสปาเกตตี้ปลาหมึก
อ๋อที่สีดำใช่ไหมฮะหนวดหมึกหมึก
อันนี้ก็เป็นพุตตาซินี่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นทาโก้
ครับเมื่อกี้หมึกดำผมสนใจเอ่อไอ้นั่นครับไดโนเสาร์
ทา อ๋อไดโนเสาร์
He is คอหักแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่าคอหักไปแล้ว
ที่เดียวค่ะไม่ไม่ค่ะไม่ได้หาทาน
อ๋อยังยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
คำคำดู he is คอหักแล้ว
โอ้มีไอติมไอติมที่ทำเองป่ะครับ
ทำเองค่ะ homemade
ไอติม homemade นะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะส่งหมึกดำมาชิมนะครับ หมึกดำจะกินให้หมดทั้งร้านเลย ได้ข่าวว่ามาทีไรได้กินฟรีตลอด
เริ่มจะเป็นถั่วดำ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะลองมันไม่อร่อยแล้วมั้ง ค่ะลอง
อ้าวเลย เอาดิเร็วๆวันนี้วันนี้เราจะมาที่ไหน
โอ้ยพอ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  พอพอเดี๋ยวให้เขามาจัดการเอง
เออ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ อย่าเลยครับ